ยอห์น ดาห์ล โทมัสสันกุนซือทีมชาติสวีเดนยืนยันว่าเขาจะไม่ทำอะไรที่จะส่งผลกระทบต่ออาการบาดเจ็บของอเล็กซานเดอร์ อิซัคสำหรับเกมในทีมชาติ และยืนยันว่าตอนนี้สภาพจิตใจของผู้เล่นนั้นดีอย่างมากเลยทีเดียว นอกจากนี้ดาห์ล โทมัสสันยังเปิดเผยว่า เขาได้มีการพูดคุยกับอาร์เนอร์ส ปริสฮิปซอนเฮดโค้ชของทีมลิเวอร์พูลแล้ว และแพทย์ประจำทีมชาติก็ได้พูดคุยกับแพทย์ประจำทีมลิเวอร์พูลด้วยเช่นกัน ผมเจอกับเขาครั้งแรกที่เขาเดินทางมาถึงแคมป์ของเราด้วยใบหน้าที่มีรอยยิ้มที่กว้างมากจริง ๆ เขายิ้มแย้มเสมอ เขาดูมีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่ นั่นคือสิ่งที่ผมเห็นในเวลานี้ แน่นอนว่าเรารู้ดีว่าเขาเพิ่งเจอกับอะไรมา และเราจะไม่ทำอะไรโง่ๆกับเขาแน่ๆ เขาไม่ได้ฝึกซ้อมหรือลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นเลยจนถึงตอนนี้ และเขาไม่สามารถเล่นได้ครบ 90 นาทีได้แน่ ๆ เรามีแผนของเราอยู่แล้วที่มีเอาไว้ให้กับเขา แต่สิ่งที่มันค่อนข้างที่จะชัดเจนก็คือเขายิ้มแย้มและมีความสุขมากจริง ๆ จากที่เขาเผชิญมาตลอดช่วงซัมเมอร์นี้ สถานการณ์แบบนี้ค่อนข้างซับซ้อน สภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนมากที่ผู้เล่นต้องเผชิญ แต่เราเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะออกมาดีอย่างที่มันเป็น ผมไม่คิดว่าเรารู้เรื่องทั้งหมดหรอกนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้มากเกินไป ผมเองก็ไม่รู้ภาพรวมทั้งหมดเหมือนกัน แต่ณตอนนี้ทุกอย่างมันจบแล้ว และมันก็เป็นเรื่องดีสำหรับทุกๆ ฝ่าย รวมไปถึงเราเองก็ด้วยเช่นกัน